ครับท่านผู้ปกครองครับผมอาจารย์ โอ๊คโอภาสโอภาสกระเด็ดเพชรเกษม 81 หนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งเขาสอบติดเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้น้องขอรายงานตัวนะครับ
ครับ ผมนายพิพัฒน์โอภาสเหมโรจน์ครับ
ครับเออน้องปอนใช่ไหมฮะ
ครับ
นะสอบติดภาคสมทบนะครับ กล้องครับผมครับ ครับ น้องปอนมาติวที่นี่ตั้งแต่เนิ่นๆเลยใช่ไหม ตั้งแต่เนิ่นๆเลยที่เปิดติวใช่ไหม
ครับ
ครับแล้วนำไปประยุกต์ใช้ใน วันจริงนี่ ตรงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เยอะอยู่นะฮะ
ครับ
ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อครับครับแล้ว เอ่อ ในการทำข้อสอบนี่อาจารย์จะมี จะมีสอนครบทุกวิชาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับวิชาอะไรบ้างครับน้องปอน
คณิตวิทย์อังกฤษไทยสังคมครับ
ครับ ก็ใช้ได้จริงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะห้าสิบถึงหกสิบ
ห้าสิบถึงหกสิบครับ
แล้ว เอ่อจะถามคำถามสุดท้ายจะทำไงให้เราสอบติดครับ
ก็มันอ่านหนังสือที่อาจารย์ให้เยอะๆนะฮะจำสูตรจำท่องจำสูตรพวกนี้ฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ พวกโครงสร้างต่างๆของประโยค
ครับ
แค่นี้ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ